สวัสดีครับท่านผู้ชม ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดและการป้องกันการกระแอมไอ ท่านผู้ชมครับ ในการกระแอมไอโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระแอมไอเรื้อรังนั้น นอกเหนือไปจากการก่อความรำคาญให้แก่ตัวเราแล้ว มันยังสามารถทำลายสายเสียงแล้วนำไปสู่การทำให้เราเกิดเสียงแหบแห้งได้ วิธีการที่จะลดและป้องกันไม่ให้เกิดการกระแอมไอ มีง่ายๆดังต่อไปนี้คือ ประการที่หนึ่ง เมื่อท่านมีความรู้สึกอยากกระแอมไอ ให้ท่านกลืน เราเรียกว่ากลืนแห้ง เป็นการกลืนเอาน้ำเมือกลงไปในทิศทางที่ถูกต้อง คือกลืนลงไปในท้องนั่นเอง ประการที่สอง ให้ท่านดื่มน้ำให้มาก อย่าให้ร่างกายขาดน้ำเป็นอันขาด การที่ร่างกายมีน้ำเพียงพอ มันจะทำให้เซลล์บุผิวที่บริเวณคอชุ่มชื้น ช่วยทำให้น้ำเมือกในบริเวณคอนี่มันไม่เหนียว สามารถที่จะกลืนลงไปในท้องได้ง่าย ประการที่สามทุกครั้งที่ท่านมีความรู้สึกอยากกระแอมไอ ให้ท่านจิบน้ำอยู่บ่อยๆ ประการที่สาม ในกรณีที่ท่านเป็นคนกระแอมไอบ่อยๆ ให้ท่านพกขวดน้ำไว้ข้างกาย ทุกครั้งที่ท่านมีความรู้สึกอยากกระแอมไอ ให้ท่านจิบน้ำ ประการที่สี่ให้ท่านอมยาอมนะครับ ประการที่ห้าให้ท่านเคี้ยวหมากฝรั่ง และการอมยาอม มันจะช่วยทำให้เซลล์ในบริเวณคอชุ่มชื้นอยู่เสมอ ประการที่ 6 ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดกรดไหลย้อน เป็นต้นว่าหลีกเลี่ยงจากการบริโภคอาหารที่มีรสจัด เช่นของเผ็ดนอกเหนือจากนั้น ท่านจะต้องเลิกสูบบุหรี่ เลิกดื่มเหล้า ลดการดื่มกาแฟลง เพราะอาหารเหล่านี้สามารถเพิ่มกรดภายในกระเพาะได้ ประการถัดไปก็คือ ในกรณีที่ท่านไม่สามารถที่จะยับยั้งการกระแอมไอของท่านได้ ให้ท่านพยายามกระแอมไออย่างนุ่มนวล เพราะการกระแอมไออย่างรุนแรงนั้น มันสามารถก่อให้เกิดอันตรายต่อสายเสียง ทำให้เกิดเสียงแหบได้ และประการสุดท้าย ให้ท่านอดกลั้นเอาไว้ ทุกครั้งที่ท่านเกิดมีความรู้สึกอยากกระแอมไอ ให้พยายามอดทนอดกลั้นเอาไว้ พร้อมกับใช้วิธีการต่างๆ ตามที่กล่าวมา เป็นต้นว่ากลืนน้ำลาย พร้อมกับอ้าปากค้าง พร้อมกับหายใจออกอย่างเร็วรวดเร็วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ในการลดและการป้องกันการกระแอมไอนั้น จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่ง อย่างน้อยเดือนถึง2 เดือน ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ